สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโนกวงเส็งครับ และคลิปนี้อย่างที่เห็นครับผมนี่เลย Honda City ครับคันนี้สำหรับ Honda City คันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2014 นะฮะคันนี้บอกเลยว่าขับดีแล้วก็รูปลักษณ์ของมันเนี่ยสวยนะครับ จะขับเดิมๆก็เท่นะฮะแต่งนิดแต่งหน่อยผมบอกเลยหล่อแน่นอนสำหรับ Honda City คันนี้นะครับเขามาในรุ่นของตัว 1.5S ครับผมรถสีดำเดิมจากโรงงานบางๆ สวยๆ ไม่เคยติดตั้งแก๊สด้วยประวัติโคตรดีคันนี้นะครับ และมาในราคาที่ถูกมากครับผม คันนี้ 278,000 บาทครับ เอาไปเลยฮะ 258,000 บาทพอคันนี้ โอ้โหจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย เอ้ย เป็นไง โอ้โห โคตรเท่คันนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูdetail กันดีกว่าสำหรับ City คันนี้ครับผม นะฮะสำหรับคันนี้ครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นโฉมปี 2014 นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ กันชน นะฮะของเดิมจากโรงงานครับ สภาพสวยนะฮะคันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยใสมากนะคันนี้นะครับไม่มีรอยลายงานหรือว่าร่องรอยจากการแตกร้าวครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องกันดีกว่าครับ อ่ะ สำหรับ City คันนี้นะครับผมเขามาตัวเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรครับเป็นตัวเครื่อง i-VTEC นะฮะคันนี้เป็นตัวขึ้นชื่อของ Honda เขาเลยนะครับผมขับดีขับสนุกนะฮะแล้วก็รถเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับอ่ะคันนี้ครับภายในห้องเครื่องโอ้โหแห้งเดิมเลยนะฮะไม่มีคราบไม่มีเยิ้มนะครับผมคันนี้เนี่ยไม่เคยมีประวัติการติดตั้งแก๊สด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้นะครับผมนี่สวยมากนะฮะเนียนๆเลยทั้งตัวเม็ดอาร์คซิลิโคนต่างๆ แก้มข้างนะครับผมสวยเลยแล้วก็ในส่วนของตัวพวกสติกเกอร์ นะครับคันนี้ก็ยังเดิมอยู่ครบนะฮะ นี่เป็นไงสภาพสวยนะคันนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยนะฮะโหเอาใจใส่ซิ่งเลยเป็นไงโหเส้นสายนี่คือแบบสปอร์ตมากล้อเนี่ยนะครับเป็นล้อของตัว Honda Jazz นะคันนี้นะฮะเป็นล้อขอบ 15 นะครับแต่พอมาใส่กับ City เนี่ยมันก็ดูดีดูเข้ากันมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันหน่อย คันนี้เนี่ยเป็นภายในโทนสีเบจนะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะฮะแล้วก็จะสังเกตได้ว่าตัวเบาะหลังเนี่ยสภาพดีมากนะครับผมแทบไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูบอดี้ตัวรถกันดีกว่าคันนี้ครับ นี่เป็นไงฮอนด้าแน่นอนครับแผ่นเพจเขียวหมดแบบนี้นะครับผมซอกในคันนี้เดิมนะฮะไม่มีสระสีพ่นซอกนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ค กลมเดิมสวยนะครับ หัวน็อตประตูหน้าครับคันนี้ไม่มีไขไม่มีถอดแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลเนี่ยเขาจะเป็นคอนโซลโทนสีดำแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคอนโซลไม่มีพวกรอยคราบกาวหรือว่ารอยแตกครับเครื่องเล่นนะฮะคันนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ นะครับผมขับง่ายขับสบายนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวพวกเบาะแรงต่างเนี่ยนะครับอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะฮะเป็นเบาะหนังนะครับผมอย่างที่บอกไปอ่ะ นะฮะเดี๋ยวลองไปดูด้านท้ายกันดีกว่านะครับ ซึ่งด้านท้ายเนี่ยคันนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ 2 ตำแหน่ง นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและที่สำคัญที่ชอบมากเลยนะก็คือคันนี้สามารถเปิดไฟท้ายได้จากรีโมทนะ นี่เป็นไง โอ้โคตรสบาย นะครับ นะครับในส่วนของตัวภายในคันนี้มีเป็นตัวถาดรองของ City ตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็คือพร้อมใช้นะครับภายในกว้างนะครับแต่ว่าของ City เนี่ยมันจะออกทรงสูงมากกว่านะครับ แล้วก็ตัว body ของเขาเป็นไงโอ้โหพวกรอยไม้กวาดเดิมเนียนโรงงาน นะครับอุปกรณ์ติดรถมีให้ครบนะฮะเม็ดอาร์คแรงต่างสภาพเดิมสวยครับบ่งบอกกันเลยว่าคันนี้ไม่มีชนท้ายแน่นอนแล้วก็ในส่วนของพวกตัวรางนะครับผมนี่ เม็ดอาร์คนะฮะนี่สภาพสวยหัวน็อตเดิมนะครับในส่วนตัวฝาท้ายนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวลองดูฝั่งคนขับกันบ้างเป็นไง โอ้คันนี้โคตรดีอะนะครับ นี่ซอกในเดิม นะฮะนี่หัวน็อตเดิมสติ๊กเกอร์ลมยางอ่ะยังอยู่ไม่มีสาสีทับนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกตัวเม็ดอาร์คครับคันนี้ เม็ดอาร์คกลมเดิมสวยครับคันนี้นะฮะ กระจกไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติเลยอ่ะฝั่งคนขับนะครับผมเป็นออโต้นะฮะขึ้นลงแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับปรับมุมมองไฟฟ้ามีปุ่มเปิดปิด Econ Mode นะฮะแล้วก็ มีปุ่มเปิดปิดของตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าด้วย ประมาณนี้ตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิม นะครับจากโรงงานแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูเลขไมล์ดีกว่าสำหรับตัว City คันนี้นะครับ คันนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ 163,000 กว่าโลนะฮะสำหรับรถปี 2014 นะผมบอกเลยว่าถือว่าน้อยนะเมื่อเฉลี่ยต่อปีออกมานะครับและคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาได้มีการติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือสภาพพร้อมใช้งานนะครับและคันนี้สวยสดมากๆนะสำหรับตัว City 1.5S ปี 2014 เกียร์ออโต้สีดำคันนี้นะครับผมราคาปกตินะ 278,000 บาทครับเหลือเพียงแค่ 258,000 บาทเท่านั้นสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยใครตามหาอยู่นะรถสักคันหนึ่งรถคันแรกเดินทางไกลใช้งานในเมืองแบบใช้แบบ overall เลยคันนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับตัว City คันนี้นะฮะ สนใจติดต่อพวกเราด่วนครับ 0635064777 ครับหรือว่า Line Official นะฮะที่ @KS1234 ครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ครับเป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพร้อมกับพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยและคลิปนี้พวกเราทีมงานกวงเส็งต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ